ๆ แล้วเนี่ย ณ ช่วง สาม เดือนที่ผ่านมา มันมีอยู่แบรนด์หนึ่งที่มันแบบ ผมว่ามันน่าจะมีกระแสที่มันดังสุด
โอ้
แล้วก็รองเท้า
เมื่อยจังเลยอืม
พี่ก๊อฟ ดู ดู ดูเขา ดูเขา แล้วก็คือกระแสอันเนี้ย
<laughs>
คือ Word of Mouth เนี้ยแรงมาก แล้วที่สำคัญคือรองเท้าเนี้ยขึ้นโพเดียมถี่มากในช่วงเวลาที่ผ่านมา
อืม
นั่นคือ โชว์หน่อย โชว์ของหน่อย นั่นคือ โอ้
อุ้ย
ไม่ <chuckles> โอ้ โถ โธ่ ปะติโธ่ มัน คืออะไรครับ Bmai ใช่ไหม อ่านว่า Bmai ใช่ไหม?
ใช่ครับบีใหม่
ใช่
เออ
Bmai เอ่อ
อืม
เราเราโชว์คนละ
Carbonfly
คาร์บอนไฟสาม
ข้าง
เออผมเอามาข้างเดียวพี่
Carbonfly
เออพี่ก็เอามาข้างเดียว
เอาข้างเดียวกันดิ
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ ผมเข้าใจว่าสองข้างมันคนละสีกันเปล่า?
<laughs> อีกข้างเดียว ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ผมมาข้างเดียวอะ
โอ้โฮเออ
แป๊บหนึ่ง
มันสวยว่ะ อย่างงี้ดีกว่า ผมถามก่อน
พี่ก๊อฟเล่าไปก่อนพี่
คู่นี้ฟีล ฟีลลิงเป็นไงพี่ก๊อฟ พี่ก๊อฟครับ เล่าให้ฟังหน่อย เล่าให้ผมฟังหน่อย
คู่คู่เนี้ย พี่ได้รับการป้ายยาจากแป๊บเนี่ยแหละอืมป้ายกันไปป้ายกันมาเนาะ
คือ คือต้องต้องบอกทุกคนที่ดู
ตอนแรกพี่
Live ก่อนพี่ก๊อฟ พี่ก๊อฟต้องบอกทุกคนที่ดู Live ก่อน เรา เรามีกลุ่มแชตเรา
เออ
สาม คนใช่เปล่า แล้วเราก็ เราก็ป้ายกันไป ป้ายกันมา ป้ายกันไปป้ายกันมา สุดท้ายล้มละลายกันทั้งหมดเลย
<laughs>
อา เชิญ เชิญ เชิญพี่ก๊อฟเชิญ
คือคือสาเหตุเนี่ยพี่ถ้าจำถ้าจำได้อะพี่อ่ะซื้อพี่ส่ง Under Armour ไปให้แป๊บเพราะพี่ต้องการจะกรอกยามันเออแต่สุดท้ายมันกรอกยาพี่กลับด้วยคู่นี้อืม
ใช่เออ จะลอง เมื่อไหร่จะลอง
มันส่ง เออแป๊บแป๊บมันส่งมาแล้วพี่ก็พอไปสวมปุ๊บ
พี่แป๊บพี่แป๊บตอนนั้นมันเดือน เป็นเดือนเปล่า ใช่เปล่า เป็นเดือนเลยเนาะ กว่าเขาจะลองอะเนาะ
ของโอ้ยเป็นเดือนเดือนกว่า ใช่
เอ่อ Carbonfly เนี่ยพอแป๊บส่งมาปุ๊บพี่ก็ไปลองโอ้โหคือแบบโอ้โหเลยว้าวมากเลยอะสวมไปปุ๊บคือแบบสุดอ่ะอืมคือ
สุดจริง
สุดคือ
สุดเลยเหรอ?
คือถ้าเราไม่นับเรื่องวัสดุหรืออะไรนะพี่มองว่าเรื่องวัสดุมันก็ตามราคามันสองพันกว่าบาทสองพันปลายๆอ่ะคุณจะคาดหวังอะไรอ่ะถูกไหม
ครับ ใช่
อืม
เออ
ๆ ๆ
คุณจะไปคาดหวังให้วัสดุมันเป็น engineer made โหดๆแบบโอสามบอกมันก็ไม่ใช่อ่ะแต่ประเด็นคือพอคุณใส่เข้าไปแล้ว
อ่ะพี่พี่ก๊อฟบอกหน่อยว่าพี่ก๊อฟสุดยังไงลองเล่า feeling
คือ คือเหยียบเข้าไปปุ๊บอะความนุ่มความเด้งความกลิ้งมันโหมันโคตรอร่อยเลยอะขอใช้คำพี่หนุ่มมันเนอร์เจอนี่อะคือ
คือครบถ้วนว่างั้นเถอะถูกเปล่า?
มัน ลงตัวมากใช่คือลงตัวมากคือความนุ่มความเด้งความกลิ้งนี่คือแบบที่สุด
จริง
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่เนี่ยคุณป๊อปเขาก็ใส่วันวิ่งซูเปอร์สปอร์ตเหมือนกันใช่ไหม
คือแบบ ใช่ใช่ผมไปเจอผมไปเจอพี่ป๊อปมา
เออเราก็เจอพร้อมกันเนี่ยเขาก็มาเต็มยศเลยเสื้อ Bmai รองเท้า
เออ ใช่
Bmai อืม
อืม
อืมสุดคู่
มันเป็นรองเท้าที่
พี่แป๊บอะ
นี้คือยอมรับเลย
โอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ
อืม
คือ ต้องไปลองอย่างอย่างผมอ่ะติงเรื่องเดียวเลยก็คือมันมันล้มเท้ามันล้ม เออล้มแบบมันไม่มั่นคงอ่ะ นอกจากเราหวดเร็วหน่อย
ครับ
อ๋อ
ทำไมอะทำไม
<laughs> อ่ะเนาะฟังผมพูดไป
มันคืออะไรอะ อา โอเค พี่ ก พี่แป๊บไปต่อ
คือ อ่า มันมันถ้าคนที่มีอาการเท้าล้มอ่ะผมว่า อาจจะค่อนข้างมีปัญหากับมัน ยกเว้นคุณเท้าล้มแต่คุณแรงอ่ะ คุณแบบขาแรงเนี่ยก็จะไม่มีปัญหาหรอกครับเพราะว่ามันหวดไม่ได้แช่เท้าอะไรมากแล้วก็ ลงแต่หน้าเท้าใช่ไหมครับ ที่เหลือ สุด ไม่รู้จะพูดอะไร คือเราต้องบอกว่าเราได้มาในราคาก็ราคาจำหน่ายลองส่วนลดเจ็ดเจ็ดคืนเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสองพันเก้าอ่ะ
ใช่
เออ
ฮะ
สองพันเก้า
อืม
ได้โฟมตัวท็อปได้
จำได้ผมไป ผมไปทักพี่ป๊อปในงานว่าแบบ โหพี่ สุดจริงๆเพราะเคยลองมาแล้วเหมือนกันแล้วผมยังบอกเลยว่าในราคาไม่เกินสามพันผมว่าไม่มีใครเกิน พี่ป๊อปบอกว่า
จริงจริง
สี่พันด้วยอะเออ หมายถึง feeling เลยนะเอา
จริง
feeling เอา feeling
จริง อืม
ซึ่งเป็นคำพูดที่ผมกล้า confirm เลยว่าในราคา rate สามพันแล้วมีทอนเนี่ย คู่นี้แม่งที่สุดแล้วผมหาที่ดีกว่านี้ไม่ได้ จริง
อืม
โอ้โฮ
จริงไปซื้อเลยคู่นี้โคตร
เดี๋ยวก่อนนะ
ไปซื้อ
เชียร์
รา
<laughs> โคตรเชียร์
ราคาสี่
จริง
ราคา สี่พัน น่ะ ถ้าเป็นแบรนด์แบบต่างประเทศ แบรนด์อื่นนะ มันก็จะได้แบบเกรดรองเท้ารองท็อปอะ ถูกเปล่า รองเท้าซ้อมซิ่ง หรือแบบรองเท้าเกรดธรรมดา
อืม
แต่นี่คือ เอ่อ ทุกอย่างมันคือตัวท็อปหมด ผ้า upper Flyknit มีคาร์บอน
มันคือตัวท็อป
มีโฟมตัวท็อป ถูกเปล่า?
อ่าคาร์บอนใช่
โอ้โฮ
โฟมแหละผมว่าที่มันสุดคือโฟมนะพี่ก๊อฟ
ใช่
โฟมแม่ง
แม่งโคตรสุดอ่ะอืม
โฟมแม่งเด้งโหดโหดจริง
เด้งมัน
วิ่งสนุก
อืม
วิ่งสนุกเออผมใช้คำว่าวิ่งสนุก
ในวิ่งสนุกมากอืม
อืม
ใครเคยลองมาเชื่อผมเถอะสนุก เฮ้ยผมแรงได้โอ้โหแค่ไม่กี่กิโลผมได้สองร้อยเมตร ใครเขานับเป็นหลักกิโล
คือ คือถ้า
เนาะ
คือ คือ โอ้โฮ คือ คือตอนวันเนี้ยผมว้าวหลายเรื่องมากนะ พี่ ๆ ทั้ง สอง คน คือแบบ ผมรู้ ผมรู้เชือกร้อยปกติดีขึ้นจริง ๆ โอเค รูร้อยเชือกถูกเปล่า เขา เขาบอกมาว่า ที่พี่บอกว่าเมื่อ เมื่อสักครู่อะครับ ถ้าเท้าล้มอะครับ ลอง ลองผูกเชือกดี ๆ แน่น ๆ อะไรเงี้ยครับ จะดีขึ้น อะไรเงี้ย
อืมได้นิดหนึ่งโอเคยังไม่ได้แบบลองมากกว่านี้ เพราะว่า
พี่ พี่
สูตร
พี่ ผม ผมขอถามคำถามสุดท้ายก่อนเราจะปิด Live วันนี้เนาะ สำหรับ Bmai เลยนะ Bmai Carbonfly ถ้าผม จะต้องซื้อ พี่เทียบแบรนด์ สักคู่หนึ่งให้ผมทีสิ ว่ามันเหมือน มันเหมือนอะไร
โอ้โห
ไม่ต้องพูดชื่อก็ได้ พูดชื่อรุ่น ไม่ต้องพูดชื่อแบรนด์ พูดชื่อรุ่น
feeling เหรอ
ใช่
โอ้โหเหมือนอะไรดีวะพี่ก๊อฟเมื่อเหมือนอะไรอ่ะ
Vapor เปล่า Vapor ไหม
ไม่รู้อ่ะพี่พี่จำไม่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 เหมือน
โอ้โห
Vapor อ่ะ
ไม่เหมือนไม่
Alpha ไหม
เออพี่พี่ตอบพี่ตอบไม่ได้เลยว่าว่าเหมือนพี่คิดไม่ออกไม่เหมือน
เหมือน อัลฟาก็ไม่เหมือน
Pro สาม
โอ้คำถามนี้ไม่
ไม่เหมือนเลยเหรอ?
แต่มันมันดีมันเหมือนโปรสามไหมวะ
เออมัน
เออเว้ย
คิดอะไรไม่ออกอ่ะเอาจริงๆคือคือถามพี่นะเหมือนอะไร
เออคิดไม่ออก ถามว่ามันนุ่มไหมมันนุ่มกว่าโปรสามไปอีกเว้ย
ถามอะไรพี่ เออ
เออมันนุ่มกว่าโปรสาม
เออเออ
เออแล้วก็กลิ้ง
ครับ
มีความกลิ้ง
ใช่
หน้ากลิ้งเท้าลงไปดีดลงไปได้เหมือนโปรสามเหมือนกันแต่มันนุ่มกว่าถ้าถามว่าเหมือน
ใช่
โอเค
อะไรนึกไม่ออกเลยแต่ว่ามันดีเว้ย
ตอบไม่ได้เนาะ นึกไม่ออกคือคือรู้คือประเด็นอ่ะพี่จะบอกว่าเอาง่ายๆเลยนะความรู้สึกพี่ตอนสวมไปอ่ะพี่ไม่ได้คิดถึงว่ามันเหมือนอะไรอ่ะแต่พี่สวมไปสิ่งเดียวที่พี่ในในความรู้สึกพี่ตอนที่แป๊บส่งมาให้แล้วพี่สวมปุ๊บพี่รู้สึกว่าแบบพี่อุทานเลยเฮีย
ตอบไม่ได้ <laughs>
จริงเดี๋ยวแป๊บเป็นป่ะ
นาน ๆ จะเห็นนาน ๆ จะเห็นพี่ก๊อฟด่า
อะไรวะเนี่ยแบบ
เป็น ตอนได้มาใส่ใหม่ๆครั้งแรกอ่ะเฮียจริงเหมือนกัน
เอออะไรวะเนี่ย เออแบบอะไรวะเนี่ยเออ
เออ
คือพี่คือพี่ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะดีขนาดเนี้ยคือพี่ไม่พี่
อ่ะ
ครับ
พี่สวมเข้าไปโดยที่พี่ไม่ไม่ไม่มีอคติคือปล่อยหัวแบงค์แบงค์แล้วสวมเข้าไปเลยนะคือแบบคือแบบโอ้โห my god คือคือโฟมแม่งคือแบบนุ่มเด้งกลิ้งในแบบที่ที่เราชอบเลยอ่ะแล้วพี่เชื่อว่าเป็นในแบบที่คนส่วนใหญ่ชอบด้วย
ใช่ครับ
โอเค
เออ
โคตร
คิด
มันมันคือ
เคลียร์คำคำนี้
เหมือนกัน
มันคือ
เคลียร์สุดแล้ว
ใช่มันมันคือ
คิดเหมือนกัน
แล้ว
เขาปรุงเหมือนเหมือนคนที่ทำโฟมรุ่นนี้มาเหมือนเขาเขารู้จักนิสัยคนไทยอะว่านักวิ่งไทยชอบแบบเนี้ย
อา โอเคเคลียร์ครับ
ในมุมพี่นะเออเออ
เคลียร์ เคลียร์
เออ
แล้วนี่ผม ผมขอตอบคำถามคอมเมนต์นี้หน่อย แล้วไอ้ Bmai เนี่ย มันเหมาะสำหรับไปถึง Full ไหม หรือ
นี่นี่เห็นตรงนี้ไหม
โอ้โฮ ชัดเจนครับ
feel พี่อ่ะใช่ feel พี่พี่ว่าไปได้ feel พี่พี่บอกเลยไปได้ไปได้แน่นอนอืม
ไปได้ เพราะฉะนั้นคำถามนี้จบจบฮาร์ฟเออคู่นี้ผมบอกเลย must have
ต้องซื้ออะ จบเลยผมไม่ถามต่อแล้วอะ
เออง่ายๆครับต้องซื้อโดยราคานี้ซื้อครับไม่เสียใจเลย
อืม อืม
ขอ ขอราคาอีกทีหนึ่งครับ เท่าไรนะครับ รวมส่วนลดด้วยที่พรุ่งนี้จะต้องซื้อแล้วเนี่ย
พี่พี่ซื้อมาสองพันแปดร้อยเก้าสิบ
อ่าประมาณนี้ไม่ข้ามสามพันสามพันมีทอนไปซื้ออย่างเดียวเลยครับคู่นี้ไม่รู้จะพูดอะไรมากกว่านี้
โอ้โฮ
เนาะนี่ก็ไปซื้อนะ แต่ไม่พูดเยอะเราพูดแต่รองเท้านะ
เสื้อ
เสื้อแปด
เสื้อ
โอ้ย
ร้อยเก้า
เท่าไรนะ
เสื้อ
สิบลด
พี่พงษ์
กล้าม เสื้อกล้ามอ่ะพี่ไปจับเนื้อผ้าวัน
แปดร้อยเก้าสิบ ลดแล้วเหลือ ที่ไหนพี่กอฟ
เนื้อผ้าถ้าเป็นเสื้อเสื้อกล้ามอ่ะเสื้อกล้ามที่พี่ป๊อปรันไปเรื่อยเขาใส่มา
ฮะ
อ่า
แล้วพี่ไปลองจับวันที่ Super Sport Ten Mile อ่ะเฮ้ยคือเสื้อกล้ามคือผ้าดีมาก
อ๋อเสื้อ Elite อะนะ เท่าไร?
ใช่นี่เหมือนกัน
เออ
อะไรที่คุณชอบอะไรนะแอร์แอร์โลแอร์แอร์โลโล
เออ <laughs> เดี๋ยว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 
Aeroswift ครับ Aeroswift ครับ
เดี๋ยวคุณ
อ่ะ จะบอกว่าอ่ะแปดร้อยเก้าสิบใส่โค้ดลดนู่นนั่นนี่ไม่ถึงเจ็ดร้อยครับไปซื้อเสื้อก่อนเหมือนกัน ดี ตอนแรกก็คิดว่าแบบ
โอเค
ขอนิดนึงตอนแรกก็คิดเหมือนกันว่าแบบมีแต่คนลองเสื้อแล้วก็แบบว่าโอ้โห ดีกว่าแอโร่ดีกว่าอะไรอย่างนี้ เราไม่พูดว่าดีกว่าครับแต่ว่าในราคาที่ประมาณหกเจ็ดร้อยอ่ะ มันดีมากครับ มันซื้อได้มันต้องมี
ผมซื้อ Aero มา
เออ
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ
เราไม่ได้บอกว่าดีกว่าแอโร่นะแต่ผมว่าในราคาเนี้ยมันมัน มันมันดีเวอร์ จริง
อีกอีกเคสหนึ่ง
ถ้าใครมีรองเท้าแล้วก็ควรต้องมีเสื้อใช่ไหม
อีกเคสหนึ่งผม
โหเสื้อมันสวยอ่ะ
โอ้โฮ
ใครที่แบบชอบ
อีกอีก
colorful หน่อย นะกูยืนกูยืนเรียนไลฟ์แบบ
อีกจุดหนึ่งอะ ก็คือ นี่ไง ตอนแรกเราเห็นพี่ตะขาบ พี่นุกทิ้ง Vaporfly แล้ว ตอนนี้เขาทิ้ง Aero ด้วยนะครับ ล่าสุด โอ้โฮ
เออไปเป็น brand ambassador ได้ป่าวะ
แบรนด์ต้องเห็น แบรนด์ต้อง แบรนด์ต้องเห็น Live นี้ ผมบอกเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เชฟ
ผม ผมตัดออกก่อนนี่ อา ๆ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  เอาให้เต็มที่ เอาให้เต็มที่ พี่ก๊อฟ ผมควรทำไงกับเขาดีวะเนี่ย <chuckles>
เฮ้ยเอาเอาเอาพูดถึง Bmai ทีหนึ่งไปซื้อครับจริงแม่งของจริง
เออว่าว่าแล้วเดี๋ยวคืนนี้พี่ต้องไปซื้อเสื้อเพราะพี่มีรองเท้าแล้วใช่ไหมพี่ต้องซื้อเสื้อใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ มันมีสีใหม่ด้วยอ่ะพี่ก๊อฟ
อีกเคส
สีขาวๆเสื้อ
สีขาวเปล่า?
รอสีใหม่มาแล้ว
โคตรสวยเลย
ขาว ๆ
สวยสวย
แต่มันไม่มีไซซ์ผมไง ผมก็เลยต้องใส่ Aero เหมือนเดิมไง
อืม อ้าว
อีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งของบี
เร็วยี่สิบนาที
อีกเรื่องหนึ่งของ Bmai อะครับ ก็คือเรื่องกางเกง
ครับ
มีเสื้อด้วย มีกางเกงด้วย ผม ผมคุยกับพี่นุกล่าสุด ก็คือ กางเกง กางเกง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร กางเกงวิ่งอะครับ ของ ของแบรนด์หนึ่งแล้วกันที่เป็น Aero อะ
กางเกงแบบอ่า อ่า
ราคาขายมัน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ พี่นุก พี่นุกน่าจะทิ้งล่าสุดแล้ว แล้วมาซื้อ Bmai แล้ว ไอ้กางเกงรัดกล้ามเนื้ออะครับ พี่เคยเห็นใช่เปล่า สี
อืมอืม
สีฟ้า
อ่าอ่า
ๆ อันนั้นก็อีกตัวหนึ่ง